สวัสดีครับ คนชนบทหากินหมานครับผม มื้อนี้นะครับ ก็ จะพามาดูวิธีเตรียมเหยื่อนะครับ ก็คือผมจะไป เที่ยวแก่งกระจานนะครับผมประมาณสุดสัปดาห์นี้นะครับ <coughs> ไปวันประมาณวันที่27นะครับผมอันนี้ก็22 23นะครับ ก็เลย จะเตรียมเหยื่อไว้ก่อนนะครับ ประมาณสัก 4-5 วันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เลย จะมา นาหลายคนนะครับผมทั้งไม่ได้ว่าจะทั้งใน Facebook หรือว่าในช่องที่ติดตามในช่อง YouTube นะครับ ก็มีถามว่าผมเตรียมเหยื่อยังไงนะครับ ก็เลย เสียให้เบิ้งนะครับผม จริงๆผมก็ลงไปหลายๆในคลิปนะครับในช่อง YouTube นะครับ ผมก็ลงไปหลายคลิปอยู่นะครับ ในการเตรียมเหยื่อในการบ่มเหยื่อนะครับ กะ ที่เตรียม สิมาถ่ายคลิปนะครับ วิธีการเตรียมเหยื่อนะครับ อีกเทื่อนึงแล้วกันนะครับ ผมก็เพื่อเป็นประโยชน์นะครับเผื่อนา สายตกปลาหน้าดินนะครับ <laughs> เอาไปประยุกต์ใช้นะครับมันไม่ตายตัวนะครับเหยื่อนะมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับผมมันก็ พลิกได้นะครับดิ้นได้นะครับ เพิ่มเติมแต่งเติมได้นะครับ ตามสูตรใครสูตรมันนะครับ ตามจินตนาการของใครของมันนะครับผม สำหรับสูตรของคนชนบทหากินหมานนะครับ ผมในทริปนี้ผมจะไปค้างคืน1คืน แล้วก็1วัน1คืนนะครับ ที่แก่งกระจานนะครับ ก็ช่วงนี้ปลานิลที่แก่งกระจานก็ ไม่ค่อยเข้านะครับ ไม่ว่าไม้ไหนนะครับ ก็เข้าห่างๆตัวไม่ได้เข้ากินจัดกินทีอะไรนะครับ ก็กะว่าจะไปเล่นสายขาวช่วงกลางคืนนะครับ แล้วก็กลางวันก็เฝ้าปลานิลดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ ชุดนี้ก็เป็นเตรียมเป็น หัวมะเดื่อเหมือนเดิมนะครับ สำหรับส่วนผสมนะครับ ก็ มีไม่กี่อย่างนะครับ หลักๆเลยก็คือลำนะครับ ผมจะใช้ลำ2ส่วนนะครับ แล้วก็ขนมปัง1ส่วน กากมะพร้าวนิดหน่อย แล้วก็ไฮเกรดนะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นตัวหัวเหยื่อนะครับผม มาเริ่มผสมกันเลยนะครับ ก็ตอนแรกผมจะเอาลำลงก่อนนะครับนี่เป็นลำเก่าที่เปิดใช้แล้วนะครับ เหลืออยู่นะครับ ก็ลำ2ถุงนะครับ ตีไป2โลนั่นแหละครับ1ถุง อีก1ถุง ลำ2ถุง ประมาณนี้นะครับลำเป็นลำละอ่อนเด้อครับลำอ่อนเด้อครับ ลำอ่อนหรือลำละเอียดนี่แหละครับ ลำ2ถุง ปังปั่น1ถุง ปังปัก รอบนี้ผมจะใช้เป็นไผ่เขียวนะครับ จริงใช้ปังขาวปั่นก็ได้ครับไม่ได้ซีเรียสนะครับขอให้เป็นปังปั่นนะครับรอบนี้ผมจะใช้ไผ่เขียว ซื้อที่ร้านนวลจันทร์ ไม่ได้สปอนเซอร์เด้อครับไม่ได้สปอนเซอร์เด้อร้านนวลจันทร์เนี่ยพอดีอยู่ใกล้นะครับผมอยู่ปากท่อนะครับราชบุรี นะครับก็ อยู่ใกล้ร้านนวลจันทร์นะครับ นาๆที่จะผ่าน แถววังมะนาวนะครับ มาจากกรุงเทพจะไปแก่งกระจานผ่านพระราม2นะครับวังมะนาวแวะได้ครับร้านนวลจันทร์อยู่ไม่ไกลครับ โฆษณาให้เจ๊กันหน่อย <laughs> อ่ะผมจะใช้รอบนี้ผมใช้เป็นปังไฟเขียวนะครับตัวนี้เป็นเขียวมะพร้าวครับ คือมันจะมีมะพร้าวผสมมันอยู่แล้วนะครับนะจะเป็นไฟเขียวมะพร้าว มันจะหอมมะพร้าวด้วยนะครับ ใช้ปังขาวปังธรรมดาก็ได้ครับ นี่ผมใช้ปังไฟเขียว นะจากนั้นก็ผสม ตัวปัง กระลำให้เข้ากันก่อนครับ ผมจะไม่ค่อย เน้นขนมปังมากครับผมจะเน้นเป็นฟุ้งๆนะครับ ให้เหยื่อแตกตัวง่ายๆครับเรียกปลาง่ายๆประมาณนี้ครับ <laughs> จินตนาการของผมก็ประมาณนี้ แล้วแต่นานาครับบางคนก็จะใช้ปังหนึ่งส่วนลำหนึ่งส่วนก็มีครับ มันจะเหยื่อมันก็ดีข้อดีคือเหยื่อมันจะเหนียวแบบนั้นนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเหยื่อบ่อยนะครับ แต่การแตกตัวมันก็จะสู้แบบนี้ไม่ได้นะครับอ่ะ ปังกับลำเข้ากันแล้วนะครับ เติมกากมะพร้าวครับ กากมะพร้าวนี่ก็ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ กะเอาครับ พอประมาณ นี่ถุงหนึ่งผมก็เปิดใช้ไปแล้วนะผมจะใส่สัก 3-4 กำมือพอครับเพราะว่าในไผ่เขียวตัวนี้มันมีมะพร้าวอยู่แล้วนะครับ1 2 3 4พอ กากมะพร้าวข้อดีคือหอมหนึ่งนะครับหอมสอง ทำให้เหยื่อแตกตัวดีนะครับ ต่อไปก็เป็นไฮเกรดนะครับไฮเกรดถุงหนึ่งนี่น่าจะ3 ขีดมั้งไม่แน่ใจ3 ขีดนะครับ ผมจะใส่แค่ครึ่งหนึ่งครับ ไม่ได้ใส่หมดครับ ใส่ครึ่งหนึ่ง ไฮเกรดก็ช่วยเรียกปลานะครับ กระตุ้นการกินของปลาไฮเกรดนะครับ จากนั้นก็คลุกตัวนี้ให้เข้ากันก่อน นี่ถ้าน้ามีเครื่องปั่นก็ดีเลยนะครับเอาลงเครื่องปั่นจะง่ายนะครับ แต่อันนี้ก็เอามาทำมือให้ดูนะครับ เพื่อมันจะละเอียดกว่าชัดกว่านะครับ มันก็ไม่ยากเพราะว่าทุกอย่างมันละเอียดอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องปั่นนะครับ คลุกเคล้านิดเดียวมันก็เข้ากันแล้วครับพี่น้อง ถือว่าสีสันสวยงามนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ นี่คือที่เด็ดพระเอกของงานนะครับ พระเอกของงานที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือตัวนี้เป็นหัวมะเดื่อนะครับ ผมใช้ตลอดเลยนะครับ ถ้านาๆหลายคนสนใจ ในสูตรวิธีบ่มบ่มหัวเหยื่อหัวมะเดื่อนะครับ ไปดูในคลิปผมเก่าๆผมได้นะครับ ในช่อง YouTube ผมทำไว้นะครับ ตัวนี้ผมเปิดมาใช้นี่6 เดือนนะครับ อายุหมัก6 เดือนนะครับ ดูสีนะครับ มันจะดำๆเหลืองๆกลิ่นจะเป็นกลิ่นหอม หอมเปรี้ยวๆนะครับ ออกเปรี้ยวๆนะครับ บอกเลยว่า ปลานิลก็กินนะครับปลานิลก็ถือว่ากิน ถ้ามีตัวก็ไม่เหลือเหมือนกันครับ ไม่แพ้หัวตาลนะครับ แต่ว่าสายขาวนะครับ ถ้ามีนะครับ <laughs> ผมรับประกันสอมฟรีเลยครับพี่น้อง ถ้าสายขาวมีแต่เพียนกำมังอย่างนี้ครับ อย่างไวครับ เนี่ยถ้ามีอย่างไวครับเข้าอย่างไวเลยนะครับ รอบนี้ก็ตั้งใจจะไปเล่นสายขาวกลางคืนด้วยนะครับ ถ้ากินทั้งคืนผมก็จะตกทั้งคืนครับ ไปรอบนี้กับ <laughs> กำมังกับตะเพียนทั้งคืนนะครับ นี่เนื้อเหยื่อมันก็จะเป็นหัวเหยื่อมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นชิปนะครับ บางส่วนก็ยังละลายไม่หมดนะ มันจะเป็นแฉะๆแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็มันจะผสมยากนิดนึง ช่วงนี้นะครับ นั้นเราก็ขยำขยำขยำขยี้ขยี้ขยี้นะครับ ให้มันเข้ากัน เวลาผสมก็ พยายามนะครับ ยีให้มันออกนะ ไม่ให้มันเป็นก้อนนะครับ จริงถ้ามีเครื่องปั่นมันจะง่ายมากเลยนะครับ เราลงเครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่นมันจะตีแตกเข้ากันได้ง่ายมากกว่านะครับ แต่ผสมมือก็จะ นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ อะไรมากนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ครับผม เนื้อเหยื่อก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ ส่วนที่มันเป็นก้อนเป็นไตแล้วก็ยีๆออกนะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ผมก็จะบ่มนะครับ จะบ่มเหยื่อตัวนี้นะครับ ประมาณ วันนี้ผมทำก็ประมาณ22นะครับผมจะไป27นะครับ ก็ประมาณ 4-5 วันนะครับผมจะบ่มเหยื่อตัวนี้ประมาณ5วันนะครับ เพื่อให้กลิ่นเหยื่อมวลสารต่างๆมันเข้ากันนะครับพี่น้อง กลิ่นเหยื่อมันจะออกมาเป็นเหยื่อเป็นกลิ่นเดียวกันนะครับมันจะรวมกันออกมานะครับ มันจะดีกว่าที่เราผสมแล้วตกเลยนะครับ กลิ่นเหยื่อมันก็จะ ออกมาเป็นกลิ่นเดียวกันนะครับ มันจะเข้ากันมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะบ่มไว้นะครับประมาณ 4-5 วันนะครับ ส่วนที่มันยังมันตายอยู่ก็ยีออกนะครับ แล้วก็ พอหน้าหมายนะครับ ก็ตกได้เลยนะครับผมจะไม่ได้ผสมกะทิอีกนะครับบางคนจะใช้กะทิแต่ผมจะไม่ได้ผสมเพราะว่าผมก็ ผสมน้ำที่หมายแล้วก็ตกเลยนะครับ สำหรับเหยื่อก็มีเท่านี้นะครับผม สำหรับหน้าที่ สายหน้าดินนะครับก็เอาไปประยุกต์นะครับ ต่อเติมได้นะครับผมไม่ได้ห่วงไม่ได้อะไรกันมีเท่านี้นะครับ <laughs> ไม่ได้ปิดไม่ได้บังอะไรนะครับ ที่ตกมาหาอยู่หากินมาก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ด้วยเด้อนะครับผมฝากช่องคนชนบทหากินมาด้วยครับผม ก็สำหรับผลงานนะครับเหยื่อชุดนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ วันที่27นะครับผมจะไปที่แก่งกระจานนะครับไปหมาย สบายกายรีสอร์ทนะครับ ผมจองไว้เป็นหมาย5นะครับ ก็จะเป็นยังไงก็รอชมผลงานอีกทีนึงนะครับถ้าได้ตัวยังไงเดี๋ยวจะ มาลงคลิปให้ชมในช่องอีกทีนึงนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ